สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ UCL Live ครับผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ รอบเพลย์ออฟนะครับผม 16 ทีมนะครับ 16 คัดออกไป 8 เหลือแค่ 8 ทีมไปดวลกับทีมแข็งๆ อันดับ 1-8 ในรอบถัดไปนะครับ จะเป็นรอบ 16 ทีมของแท้ อันนี้ 16 ทีมเหมือนกันครับ 16 ทีมเพลย์ออฟ นะครับผม ใครเจอใครบ้างมาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจาก แมนซิตี้นะครับผมเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็ยูเวนตุสเจอกับพีเอสวีไอนด์โฮเฟน นะครับ แล้วก็ทีมจากฝรั่งเศสเจอกันเองครับแบรสกับปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับคืนวันอังคารนะครับที่ 11 กุมภาพันธ์ต่อเช้าวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์วันมาฆบูชานะครับ แล้วก็คืนวันมาฆบูชาครับ 12 กุมภาพันธ์ต่อพฤหัสที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีอีก 4 คู่ครับ เป็นคู่ระหว่างคลับบรูชนะครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่สิคลับบรูชเจอกับอตาลันตาศึกน้ำเงินดำ สีในการเป็นเจ้าบ้านของทั้งสองทีมนี้คือสีน้ำเงินกับดำทั้งคู่เป็นแถบน้ำเงินดำนะ blue black black blue <laughs> เจอกันเอง นะครับผมคลับบรูชกับอตาลันตา นะครับ แล้วก็โมนาโกกับเบนฟิก้า นะครับ แดงขาวทั้งคู่ red white white red <laughs> แล้วก็เฟเยนูร์ดกับเอซีมิลาน นะครับ แล้วก็กลาสโกเซลติกกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับ8คู่นะครับ คือผมไม่เน้นที่เรื่องของใครต่อใครรองหรือว่ามากำแพงสูงไม่สูงอะไรอย่างนี้ไม่สนนะครับ ผมเน้นที่ ผลการแข่งขัน ใช่ และใครจะเข้ารอบมากกว่า ซึ่งผมอาจจะทายผิดก็ได้ คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า สนุกแน่ นะครับแมนซิตี้เรอัลมาดริดเหรอคู่นี้ทายยากมากบอกได้เลยว่า 50-50 แฟนแมนซิตี้ก็ต้องเลือกแมนซิตี้ใครชอบบอลอังกฤษก็เลือกแมนซิตี้ แต่ผมว่าเรอัลมาดริดน่าจะมีสิทธิ์เบียด น่าจะ เข้าไปน่าจะสนุกกว่าแมนซิตี้เพราะแมนซิตี้เข้าไปดูแล้วมีสิทธิ์โดนเขา โอ้โหเขาเรียกว่ารุมแรกแน่นอนนะครับ เพราะว่ารอบต่อไปนี่มีแต่แบบ เขาเรียกว่าแต่ไปทางเขี้ยวลากดินนะครับ รอบต่อไป นะครับผมว่าถ้าให้เข้าให้เป็นเรอัลมาดริดเข้าดีกว่า นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงเลือกแมนซิตี้แมนซิตี้แมนซิตี้จะเลือกเรอัลมาดริด <laughs> จะสวน นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับดอร์ทมุนด์ คู่นี้ก็ไม่ง่าย เพราะว่าสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้ว นะครับดอร์ทมุนด์ก็เปลี่ยนโค้ชบ่อยเหลือเกินนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอน นะที่จะเบียดดอร์ทมุนด์เข้ารอบไปเพราะว่าด้วยผลงานโดยรวมตอนนี้ถือว่ามีทรงกว่าทางดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์นี่ผีเข้าผีออกนะครับและล่าสุดก็เพิ่งแพ้สตุ๊ตการ์ทมาด้วย นะครับแต่ว่าเป็น นิโก้โควัชคุมก็ไม่ได้การันตีว่าจะผลงานดีขึ้นทันตาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว ถ้าต้องเล่นในเกมที่ถึงเนี้ยเป็นเกมแรกเลยแล้วแบบทีมยังปรับตัวไม่เข้าที่เข้าทางจูยังไม่ติดยังไม่ลงล็อกขนาดนี้ ผมว่าดูแล้วไปเยือนสปอร์ติ้งก็เหนื่อย นะครับแล้วโอกาสที่จะพ่ายเก่ามาก่อนมีสูงมาก นะครับถ้าทีมที่เข้ารอบตอนนี้น่าให้เลือกนะน่าจะเป็นทางเขียวกับขาวอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน เขียวกับเหลืองเอาเขียวแล้วกันสปอร์ติ้งลิสบอน และก็ ยูเวนตุสกับ PSV คู่นี้ก็เลือกยากเพราะว่า PSV เองในลีกก็แข็ง นะครับฮอลแลนด์เนี่ยเพราะว่าเป็นถึงรองจ่าฝูงถึงแม้ว่าอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นจ่าฝูงกับเบียดกับอาแจกแบบไหลต่อไหลขนาดนี้ แต่บอร์ดเลยเจอกับยูเว่ยูเว่ก็เป็นทีมที่เหนียว แพ้มาแล้วก็จริง ทำสถิติไล่พ่ายในลีกไม่ได้แล้วแต่โดยรวมถือว่าเหนียวแพ้ยากนะครับเดียโก้มอตต้าตรงนี้เหนียวมากๆแล้วก็เจอกับปีเตอร์บอลนี่ก็ไม่ธรรมดาแต่ถ้าให้เลือกทีมที่จะเข้ารอบผมว่าน่าจะเป็นทาง ยูเว่ครับ มีสิทธิ์เบียด เข้ารอบแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่เห็นด้วยกับผมเพราะว่าต้องมีคนที่คิดว่าเป็น PSV มีสิทธิ์ แต่สปอร์ติ้งกับดอร์ทมุนด์อ่ะอันนี้ไม่รู้ เพราะว่า ไม่มีใครดีกว่ากันเท่าไหร่ฟอร์มลูกผีลูกคนทั้งคู่ นะครับ เอาง่ายๆคือไม่เอาอ่าวนั่นเอง นะครับไม่แน่ไม่นอนเลยไว้ใจอะไรไม่ได้เลยดีกว่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเลือกได้ไม่ยุ่งก็คือไม่ต้องไปยุ่งเลยดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่านะครับ แล้วก็แบดกับเปเช นะครับที่จากฝรั่งเศสเจอกันเองรู้ไส้รู้พุงกันดีอยู่แล้วนะครับอยู่ในลีกเอิงด้วยกัน นะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดนานครับเปเชแน่นอน นะจะเข้ารอบแล้วไปรอเจอ ผู้ชนะหรือว่าคู่แข่งในรอบถัดไปได้เลยถ้าเรียกว่าถ้าจะเรียกว่าวางไปวางได้เลย นะถ้าไม่ประมาทแบดซะก่อนนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าแบดก็มีขามีเท้ามีมือมี อาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมจะสู้เปเชได้เหมือนกัน นะครับ ไม่งั้นเขาคงไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ นะครับต่อไปนะครับไปกันที่ขับบุกกับอาตาลันตา ขับบุกกับอาตาลันตานี่ก็สนุกเพราะว่าเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าเปิดเกมลุกแลกกันแลกหมัดกันแน่นอนไม่มีใครมันเล่นล้ำไม่เสียเวลา นะครับแต่ชอบอาวุธของอาตาลันตามากกว่าหนักกว่า
สยามสแควร์
คมกว่าเล่นได้สะใจกว่านะครับหลังจากที่เกมล่าสุดนี้ถูกถล่มแบบเวโรนายับคาถิ่นครับ 5-0 นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า อาตาลันตาน่าจะเข้ารอบ นะครับ
สถานีต่อไป
ถึงแม้ว่าขับบุตยังมีซิมงมิโยเล่
สนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ก็เชื่อเลยว่าเอาไม่อยู่แน่นอน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นะครับจะเหนียวมาจากลิเวอร์พูลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่น่าจะยันอาตาลันตาได้อยู่ นะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับ เป็นคู่ระหว่างโมนาโกกับเบนฟิก้า นะครับคู่นี้ 50-50 เลือกยากมาก นะครับเบนฟิก้ากับโมนาโกเอียงมาทางโมนาโกแล้วกันรู้สึกว่าโมนาโกเดี๋ยวนี้จะแรงเพราะว่าช่วงหนึ่งก็แผ่วลงไปแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแรงขึ้นมาอีกรอบแล้วดูแล้ว มีสิทธิ์เบียดกับเบนฟิก้าได้ไหลต่อไหลและสูสีดีไม่ดีแบบสกอร์เท่ากัน2นัด ต้องมาดวลจุดโทษตัดสินอีกอะไรอย่างนี้อาจจะถึงขั้นนั้นเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่า จะ แม่นไม่แม่น นะแล้วก็คู่ต่อไปครับเฟเยนูร์ดกับเอซีมิลานล่าสุดมีข่าวมาว่าโค้ชเฟเยนูร์ดถูกปลดแล้วนะครับไบรอันบิสเก้ไม่รู้จะเอาใครมาคุม นะครับ มันจะส่งผลต่อขวัญและกำลังใจในทีมของนักเตะอย่างมากทำให้ นักเตะนี่แบบเหมือนกับประมาณว่า อาจจะไม่คุ้นแผนเพราะว่าโค้ชนี่เคยแบบ ตั้งใจให้ลูกทีมเล่นแบบนี้พอไปปลดโค้ชเอาอย่างนี้ลูกทีมก็ต้องนักเตะก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ ทีนี้ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูที่ว่าจะรับมือไหวไหมซึ่งผมว่าน่าจะยันเอซีมิลานไม่อยู่เพราะว่าเอซีมิลานตอนนี้เริ่มเข้าปากแล้วหลังจากที่ เปีย ปอแปรอยู่พักหนึ่งเขาเรียกว่า ผลงานแย่อยู่พักหนึ่งจากเปาโลฟอนเซกา พอไปปลดเปาโลฟอนเซกาปุ๊บตอนนี้เอาโปรตุเกสในโปรตุเกสเหมือนกันก็จะเป็นแซโจคอนไซเซาใช่ไหมครับ พ่อของ คอนไซเซาที่เป็นนักเตะของยูเว่ตอนนี้ ใช่ใช่ นะครับลูกอยู่ยูเว่ตัวพ่อคุมมิลานนะครับ ก็น่าจะเป็นทางเอซีมิลานที่จะเข้ารอบ น่าจะเบียดเอาชนะเฟเยนูร์ดเข้ารอบไปได้แล้วก็คู่สุดท้ายครับเซลติกกับบาเยิร์นคู่นี้แข็งโป๊กเลยนะครับจ่าฝูงลีกสกอตเจอกับจ่าฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ จ่าฝูงสกอตติพรีเมียร์เจอกับจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันและโกก็ไม่ธรรมดาครับ แคสเปอร์ชไมเคิลเจอกับมานูเอล นอยเออร์ เหนียวทั้งคู่แต่ เรื่องของกระดูกบอลน่ะ บาเยิร์นแข็งกว่าเซลติกพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเสือใต้จะผ่านม้าลายเขียวขาวเข้าไปได้ครับเพราะฉะนั้นจะเป็นทาง บาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบ เดี๋ยวดูดิครับว่าแม่นไม่แม่น ผมเชื่อว่าจะมีใครหลายคนที่อาจจะคิดไม่เหมือนผมหรือทายแตกต่าง ไม่ว่ากันครับ ทัศนะใครทัศนะมัน มันห้ามความคิดของแต่ละคนไม่ได้บางคนนั้นอาจจะไม่ทราบเลยดูเพื่อความสนุกเฉยๆอันนี้ไม่ว่ากันแต่เป็นว่า เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันดีกว่านะครับว่า8ทีมสุดท้ายที่จะเข้ารอบต่อไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากที่ผ่านพ้นรอบเพลย์ออฟไปแล้วเนี่ยจะมีใครบ้าง นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเอาแล้วกันนะครับแต่วันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกับ Toze Out Loud ให้ทัศนะในเพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะไปคิดเอาเองว่าเอ๊ะจะข้ามกำแพงได้ไหมหรือว่าจะผ่าน เขาเรียกว่าอะไร ก้าวข้ามตรงนี้ได้ไหมอันนี้ไปคิดกันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้น ผมแค่พูดเฉยๆว่าใครจะเข้ารอบใครมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้มากกว่ากันเท่านั้นเอง นะครับยังไงก็ดูบอลให้สนุกแล้วเจอกันเดี๋ยวดูผลประกอบการ <laughs> ไม่ด้วยหรอกอันนั้นไปวัดกันเอาเองแล้วกัน นะครับรวมของผลประกอบการนะเพราะว่า มันต้องเข้าใจว่าบางทีมีคนน่ะที่กำไรบางคนก็เสมอตัวบางคนก็ขาดทุนนะครับอันนี้ไปว่ากันไม่ได้ นะครับ เขาเรียกว่า วัดกันเอาเองอันนั้น นะผมไม่เกี่ยวนะครับผมโอเคแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Toze Channel ของเราไปก่อนกับ UCL Lab นะครับผมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันแบบสนุกๆอีกครั้ง ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อาจจะมีโยกๆนิดนึงนะนั่งอยู่บนรถ ไม่ว่ากันนะโอเคขอบคุณครับ บ๊ายบาย